กลับมาติดตามคนค้นโลกกันอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้ขอนำเสนอ เจ็ด ปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกน้ำแข็งขั้วโลกใต้ ขอบคุณเรื่องราวจาก แฟกต์ ฟอร์ ไฟว์ ของ บล็อกดิท ดอท คอม ครับ แอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้ คือทวีปที่ดึงดูดจินตนาการของเรามาอย่างยาวนานหลายศตวรรษ จากนักสำรวจกลุ่มแรกที่เข้าไปสำรวจในดินแดนอันหนาวเหน็บแห่งนี้ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย จวบจนปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่หลงไหลในความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นภายในที่ราบน้ำแข็งของทวีปแห่งนี้ในฐานะที่เป็นดินแดนทุรกันดารที่นักสำรวจยังไม่สามารถสำรวจได้ครอบคลุมในทุกพื้นที่แห่งสุดท้ายของโลก นอกเหนือจากน้ำแข็งและหิมะที่ปกคลุมใบหน้าที่แท้จริงของทวีปแห่งนี้ ยังมีปริศนาอีกมากมายที่รอให้นักสำรวจได้พิสูจน์ ด้วยสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย อุณหภูมิถึงจุดเยือกแข็ง และภูมิประเทศบางส่วนที่แห้งแล้ง จึงทำให้แอนตาร์กติกาไม่เอื้ออำนวยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ทวีปสีขาวแห่งนี้มีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของประเทศสหรัฐ และมีพื้นที่กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง หรือคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำแข็งทั้งหมดบนโลก อย่างไรก็ตามหลายปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งแปลกๆมากมายในทวีปน้ำแข็งแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสีเลือด ฟอสซิลโบราณ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาด และสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง นอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบโลกที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้น้ำแข็งหนา ไล่ตั้งแต่ทะเลสาบใต้ดิน และเทือกเขาขนาดใหญ่ที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้พื้นน้ำแข็งเบื้องล่างและนี่คือ เจ็ด ความลึกลับที่น่าค้นหาของทวีปแอนตาร์กติกา ที่รอให้นักวิทยาศาสตร์ค้นหาคำตอบว่าแท้จริงแล้ว มันมีที่มาที่ไปอย่างไร เรื่องที่หนึ่ง ทะเลสาบใต้ดิน เป็นเรื่องยากที่เราจะจินตนาการถึงสิ่งที่อยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาในแอนตาร์กติกา แต่นักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันได้ค้นพบกับทะเลสาบใต้ดินหลายแห่ง โดยพวกเขาค้นพบทะเลสาบใต้น้ำแข็งครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยเรดาร์ และคาดว่ามีทะเลสาบกว่า สี่ร้อย แห่งที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ผืนน้ำแข็งหนา สาม กิโลเมตร ในจุดที่มีการสำรวจอย่างจริงจัง นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าทะเลสาบเหล่านี้ก่อตัวขึ้นหลังจากการแยกตัวของทวีปแอนตาร์กติกาและกอนวานาแลนด์ หรือมหาทวีปในยุคโบราณ โดยในขณะนั้นทะเลสาบยังไม่แข็งตัวเนื่องจากแรงกดดันจากน้ำหนักของแผ่นน้ำแข็ง ต่อมานักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียได้ค้นพบทะเลสาบวอสต็อกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เป็นทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอนตาร์กติกานอกจากนี้ยังมีทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกโดยปริมาตร โดยทะเลสาบแห่งนี้อยู่ใต้ผืนน้ำแข็งราว สามจุดห้า กิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์ได้ตัดสินใจเจาะน้ำแข็งลงไปเพื่อสกัดตัวอย่างน้ำในทะเลสาบดังกล่าว และนักวิทยาศาสตร์ได้พบกับคำตอบว่าตัวอย่างน้ำจากทะเลสาบแห่งนี้มีอุณหภูมิประมาณลบสามองศาเซลเซียส แม้ว่าทะเลสาบแห่งนี้จะถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเมื่อ ยี่สิบ ล้านปีก่อนก็ตาม ในปีคศ สอง พันสิบสี่ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบกับความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่ทะเลสาบวินแลนด์ โดยพวกเขาได้ค้นพบกับระบบนิเวศที่หลากหลาย และมีชีวิตชีวา รวมไปถึงจุลินทรีย์ในทะเลสาบ ซึ่งอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร ข้อสังเกตก็คือ ระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งเหล่านี้ ไม่เคยได้สัมผัสกับอากาศเหนือพื้นผิวน้ำแข็งหรือแสงแดดเป็นเวลาหลายล้านปี แต่พวกมันยังเติบโตได้โดยใช้มีเทนและแอมโมเนียมเป็นพลังงานในการเจริญเติบโต ถัดมาเรื่องที่สอง Deep Lake Deep Lake หรือทะเลสาบลึก เป็นทะเลสาบในทวีปแอนตาร์กติกาตะวันออก ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์หลงไหลมานานหลายปี ทะเลสาบแห่งนี้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ห้าสิบห้า เมตร โดยระดับความเค็มของน้ำจะเพิ่มขึ้นเมื่อดำดิ่งลึกลงไป น้ำเค็มของ Deep Lake เปรียบได้กับเดดซี และเค็มกว่าน้ำในมหาสมุทรเกือบ สิบ เท่า ซึ่งหมายความว่าน้ำในทะเลสาบ Deep Lake จะไม่กลายเป็นน้ำแข็ง แม้จะมีอุณหภูมิต่ำถึงลบยี่สิบองศาเซลเซียส ในจุดที่ลึกที่สุดก็ตาม ทะเลสาบแห่งนี้ใช้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยได้จริง โดยมีหนึ่งในระบบนิเวศที่ให้ผลผลิตน้อยที่สุด แต่ก็มีความโดดเด่นมากที่สุดในโลก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบจุลินทรีย์ถึง สี่ สายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ แม้ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสัตว์อื่นๆส่วนใหญ่ก็ตามที มีรายงานการพบเห็นนกเพนกวินบางตัวว่ายอยู่ในน้ำ แต่พวกมันสามารถตายได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากน้ำในทะเลสาบแห่งนี้เย็นกว่ามหาสมุทรทั่วไปมาก ถัดมาเรื่องที่สาม น้ำตกเลือด ในหุบเขาแมคเมอร์โดดรายวัลเล มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น นั่นคือทะเลสาบสีเลือดที่ไหลออกจากธารน้ำแข็งเทเลอร์ ลงสู่ทะเลสาบบอนนี่ที่มีลักษณะเหมือนเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลจากธารน้ำแข็ง ภายหลังนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสาเหตุของปรากฏการณ์ลึกลับดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักวิทยาศาสตร์ให้คำตอบว่าน้ำตกเลือดนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ตอนนี้ถูกตัดขาดจากชั้นบรรยากาศ เนื่องจากการก่อตัวของธารน้ำแข็งด้านบนของทะเลสาบ และน้ำในทะเลสาบถูกเก็บรักษาไว้ใต้ดิน สี่ร้อย เมตร และยิ่งมีความเค็มเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป และตอนนี้น้ำในบลัดฟอลมีความเค็มกว่าน้ำทะเลทั่วไปถึง สาม เท่า และไม่สามารถกลายเป็นน้ำแข็งได้น้ำเค็มอุดมไปด้วยธาตุเหล็กอย่างมาก และปราศจากออกซิเจนและแสงแดดโดยสิ้นเชิง เมื่อน้ำที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กซึมผ่านรอยแยกในธารน้ำแข็งและสัมผัสกับอากาศ ก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิไดซ์ของเหล็ก และทำให้เกิดสนิม จนทำให้น้ำกลายเป็นสีแดงเข้มนั่นเอง ถัดมาเรื่องที่สี่ สิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติ สภาพแวดล้อมของทวีปแอนตาร์กติกา ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายและน้ำแข็งที่มีฝนตกน้อยมาก แต่มีลมแรงและมีอุณหภูมิที่หนาวที่สุดในโลก โดยอุณหภูมิที่หนาวที่สุดที่เคยบันทึกไว้ได้ก็คือ ลบแปดสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส แม้จะมีสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิด ก่อนหน้านี้เคยมีคนคิดว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่รอดบนทวีปสีขาวแห่งนี้ได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ออกมายืนยันว่าพวกเขาได้ค้นพบกับสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่สามารถปรับตัวให้กับสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายและรุนแรงนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ กุ้ง ปลาหมึกขนาดมหึมา แมงมุมขายาวขนาดเท่าจานอาหาร หนอนยักษ์ที่มีขนสีทองแวววาว และขากรรไกรขนาดใหญ่ที่มีฟันแหลมคม เราสามารถค้นพบปลาน้ำแข็งที่มีผิวหนังโปร่งแสงจนเห็นอวัยวะภายใน มีดวงตาโต ปลาเหล่านี้มีสารต้านการแข็งตัวของไกลโคโปรตีน และไม่สามารถใช้ชีวิตในน้ำอุ่น และพวกมันยังไม่มีฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำให้เลือดมีสีแดงอีกด้วย ถัดมาเรื่องที่ ห้า ฟอสซิลโบราณและป่าฝน แอนตาร์กติกาเป็นดินแดนโบราณที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งมาเป็นเวลาหลายล้านปีก่อนที่มันจะกลายเป็นทะเลทรายเยือกแข็งหลังหมดยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด โดยก่อนหน้านั้นแอนตาร์กติกาเคยเป็นเขตอบอุ่นที่มีป่าฝน และบางทีอาจเคยมีอารยธรรมของมนุษย์ตั้งรกรากอยู่ณดินแดนแห่งนี้เสียด้วยซ้ำ ทฤษฎีนี้พัฒนาขึ้นจากการค้นพบฟอสซิลไม้ สัญญาณของต้นไม้ในเขตร้อน และลายใบไม้ที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของป่าฝนในทวีปแอนตาร์กติกานักวิทยาศาสตร์ยังพบฟอสซิลจำนวนมากจากสัตว์ทะเล นก และไดโนเสาร์ยุคครีเทเชียส ในบรรดาสปีชีส์ที่เล็กกว่านั้น นักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบกับฟอสซิลปีด้านหน้าของด้วงชนิดหนึ่ง ที่มีชีวิตอยู่เมื่อ สิบสี่ถึงยี่สิบ ล้านปีก่อน ในสภาพอากาศที่อบอุ่นกว่าในตอนนี้ และฟอสซิลสัตว์เซลล์เดียวขนาดเล็กที่เป็นประเด็นถกเถียงในหมู่นักวิทยาศาสตร์นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบกับเซลล์สเปิร์มอายุ ห้าสิบ ล้านปี ในกล่องไข่ของหนอนสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว ซึ่งเป็นการค้นพบที่น่าอัศจรรย์ และนักวิทยาศาสตร์คาดหวังว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญไปสู่ข้อมูลของการวิวัฒนาการใหม่ ถัดมาเรื่องที่ หก เทือกเขาแกมเบิร์ตเซิร์ฟ เทือกเขาแกมเบิร์ตเซิร์ฟ ซ่อนตัวอยู่ภายใต้แผ่นน้ำแข็งหนา สองพัน ถึง สี่พัน กิโลเมตรโดยเทือกเขาแห่งนี้มีความยาวถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร และมีความสูงถึง สามพัน เมตร หรือคิดเป็นหนึ่งในสามของเทือกเขาเอเวอเรสต์ โดยเทือกเขาแห่งนี้ถูกตั้งชื่อตามนักธรณีฟิสิกส์ชาวโซเวียต กริกอริเอ แกมเบิร์ตเซิร์ฟ หลังจากที่เขาค้นพบเทือกเขาแห่งนี้ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยจุดเริ่มต้นของการค้นพบครั้งสำคัญในครั้งนี้ เกิดขึ้นในขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังเดินทางข้ามทวีปแอนตาร์กติกา และพวกเขาได้พบกับแผ่นน้ำแข็งที่แผ่บาง พร้อมกับค้นพบความผันผวนของแรงโน้มถ่วงที่ผิดปกติ จนนำมาสู่การสำรวจเพื่อหาบางสิ่งบางอย่างภายใต้เปลือกน้ำแข็งด้านล่าง แม้เราไม่สามารถมองเห็นรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของเทือกเขาแกมเบิร์ตเซิร์ฟ แต่นักวิทยาศาสตร์มีตัวช่วยสำคัญอย่างเรดาร์ที่ใช้เพื่อตรวจดูลักษณะทางกายภาพของภูเขาที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้เปลือกน้ำแข็ง ไปพร้อมๆกับการอ่านแรงโน้มถ่วงและสนามแม่เหล็กที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคาดเดาลักษณะทางกายภาพของเทือกเขาแห่งนี้ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่าเทือกเขาแกมเบิร์ตเซิร์ฟก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมพวกมันยังคงอยู่ เนื่องจากเทือกเขาแห่งนี้น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าพันล้านปี มันจึงน่าจะสึกกร่อนไปตามกาลเวลาที่ผ่านไปในทางธรณีวิทยา มีหลายทฤษฎีที่ใช้อธิบายถึงการคงอยู่ของมัน แต่ส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่า บางทีอาจเกิดจากชั้นน้ำแข็งด้านบนที่คอยปกป้องภูเขาจากการถูกกัดเซาะนั่นเอง และสุดท้ายเรื่องที่เจ็ด เสียงเพลงจากน้ำแข็ง Ross Ice Shelf เป็นหิ้งน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอนตาร์กติกา มีความหนาหลายร้อยเมตร และครอบคลุมพื้นที่มากกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร หรือมีขนาดเทียบเท่ากับประเทศฝรั่งเศส เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า Ross Ice Shelf ได้สร้างท่วงทำนองที่คล้ายเสียงดนตรีอันน่าขนลุก ซึ่งเกิดจากลมที่พัดผ่านเนินหิมะ สายลมที่พัดผ่านได้ก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนของพื้นผิว และเสียงคลื่นไหวสะเทือนแทบไม่มีหยุด อย่างไรก็ตามหูของมนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้ถึงเสียงของการสั่นสะเทือนดังกล่าว แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เซ็นเซอร์วัดแผ่นดินไหวเพื่อฟังเสียงดนตรีที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ในขณะที่พวกเขากำลังติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับแผ่นดินไหวบนหิ้งน้ำแข็ง เพื่อสังเกตปรากฏการณ์อื่นๆตามปกติ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบอีกว่าท่วงทำนองที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เช่นการละลายของน้ำแข็ง หรือพายุที่ทำให้หิมะเคลื่อนตัว ในตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้ท่วงทำนองที่เกิดขึ้นเพื่อตรวจสอบหิ้งน้ำแข็งแบบเรียลไทม์เพื่อติดตามความเสถียรและความเปราะบางของการพังทลายผ่านคลื่นไหวสั่นสะเทือน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากบล็อกของ Fact for Five จาก บล็อกดิท ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ